สวัสดีค่ะ เปิดแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เข้ามาทานกันได้นะคะข้าวแกงราดข้าวค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ อิ่มละ 69 บาทค่ะ ขนมหวานก็มีนะจ๊ะ น้ำดื่มก็ฟรีจ้า เชิญค่ะ คุณลูกค้า บุฟเฟ่ต์ข้าวราดแกงค่ะ อิ่มละ 69 บาทเองค่ะ
มีขนมหวานด้วยเหรอคะเนี่ย
ขนมหวานล่ะคะ มีสิคะ ทานฟรีนะคะ น้ำดื่มก็ฟรีด้วยค่ะ แต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยต้องบริการตัวเองนะคะ เชิญได้เลยค่ะ เห็นไหมพี่ ขายดีจนลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลยเนี่ย
โหย นี่ ถ้าเราตั้งราคาสูงๆนะป่านนี้คงรวยไปแล้ว นี่อะไรอ่ะ เหนื่อยแทบตายกำไรนิดเดียวเอง
ตักได้ตามสบายเลยนะคะ คุณลูกค้า
เฮ้ยเฮ้ย มายืนอะไรเกะกะหน้าร้านเนี่ยฮะ
พี่คะ หนูหิวข้าว หนูอยากกินข้าวอะค่ะ แต่หนูมีเงินแค่15 บาท หนูขอจ่ายแค่15 บาทได้ไหมคะ
นี่ที่นี่ไม่ใช่โรงทานนะที่จะไปขอกินกันอย่างเงี้ย นี่ถ้าลูกค้ามาขอกินทุกคนน่ะ ร้านก็เจ๊งพอดีวะ ไปออกไปดิ โอ้ยแต่งตัวก็สกปรกไป
พี่ เอะอะเสียงดังอะไรเนี่ย ลูกค้าในร้านตกใจหมดแล้วเนี่ย
ก็น่าขอทานนี่ดิ มีเงินแค่15 บาทจะมาขอข้าวกิน
หนูจ๊ะ ไม่ต้องเสียใจนะ หนูมีแค่15 บาทละจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นพี่เอาแค่15 บาทก็แล้วกัน หนูเข้าไปกินได้เลยจ้ะ
พี่ให้หนูกินจริงๆเหรอคะ
จริงสิจ๊ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย หนูต้องไปล้างมือให้สะอาดก่อนนะ ถึงจะไปตักอาหารได้
ค่ะค่ะหนูจะล้างมือ3 รอบเลย
ถูสบู่ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะค่ะถูสบู่ด้วย
เข้าไปได้แล้วจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่แอน ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เอ้าพี่ไม่เห็นเหรอน้องเขาน่าสงสารจะตาย
แค่ทำบุฟเฟ่ราคาแค่นี้เนี่ยก็ไม่รู้จะกำไรจากไหนแล้ว
พี่แต่มันก็ยังได้กำไรนะถึงจะน้อยแต่ก็ได้
อย่างนี้ไงถึงไม่รู้ทีอ่ะ โง่จริงๆ
เก่งจัง
อาหารของพี่นี่อร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อยก็กินเยอะๆนะจ๊ะ
พี่สาวคนนี้ใจดีที่สุดเลย
โอ้โห ตัวแค่นี้ กินจุยกับผู้ชาย จ่ายแค่15 บาทเนี่ยนะ หน้าด้าน
เด็กกำลังโตอ่ะพี่ก็กินจุแบบนี้แหละ พี่มดช่วยเข้าไปเอาแกงมาเติมในหม้อให้หน่อยสิ
โอ้โห
หนูจ๊ะอย่าถือสาคำพูดผู้ชายคนนั้นเลยนะ นี่จ้ะ พี่ให้หนูเอาไปกินเป็นมื้อเย็นนะ
ขอบคุณค่ะ ทำไม พี่ถึงใจดีกับหนูจัง หนูจะหาทางตอบแทนพี่ให้ได้ หนูสัญญา
พี่ จะออกไปไหนอีกอ่ะไม่ช่วยฉันเก็บร้านหน่อยเหรอ
แล้วจะมีลูกจ้างไว้ทำไมอ่ะฮะให้มันทำดิ เดี๋ยวฉันจะไปสังสรรค์กับเพื่อน
อีกแล้วเหรอสั่งสรรค์อะไรได้ทุกวันเนี่ย
ก็เพื่อนมันชวน
พี่ เรากำลังเริ่มสร้างตัวนะฉันไม่อยากให้พี่อ่ะออกไปเที่ยวแบบนี้ทุกวัน
เออ เที่ยวน้อยลงแล้วกัน บ่นมาก
เราได้เงินมาจากพี่สาวคนสวยเราก็เลยมีทุนซื้อดอกกุหลาบมาขาย เราเอาไปขาย ที่ที่คนเที่ยวเยอะๆดีกว่า นั่นมันพี่ผู้ชายคนนั้นนี่ รถเลี้ยวเข้าไปในโรงแรมด้วย พี่ผู้ชายคนนั้นนอกใจพี่สาวแล้วเนี่ย
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะจ๊ะ
วันนี้หนูมีเงินแล้วไม่ต้องให้พี่เลี้ยงแล้วนะคะ
แหม ตัวแค่เนี้ย หาเงินเก่งจังเลยนะ แต่ว่าพี่คิดหนู15 บาทเท่าเดิมนะจ๊ะ
แล้วพี่ผู้ชายไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อ เขาไปสังสรรค์กับเพื่อนตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ ยังไม่กลับเลยจ้ะ
โอ๊ย ปวดท้องจังเลยอ่ะ พี่คะพาหนูไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ สมศรีฝากดูร้านแป๊บนึงนะ
ค่ะเจ้
เดี๋ยวพี่มา
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันทางเข้าโรงแรมนี่ อย่าบอกนะว่าบ้านหนูอยู่ที่นี่อ่ะ
หนูไม่มีบ้านหรอกค่ะ แต่หนูอาศัยอยู่ตรงสวนสาธารณะตรงนู้น แต่ที่หนูพาพี่มาที่นี่ก็เพราะ พี่มานี่เร็ว
อะไร
พี่ดูรถนั่นสิ
เฮ้ย นั่นมันรถพี่มดนี่
หนูเห็นพี่ผู้ชายกับผู้หญิงคนนั้นน่ะเลี้ยวเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น พอหนูได้ยินพี่บอกว่าพี่ผู้ชายเขายังไม่กลับมาบ้าน หนูก็เลยรีบพาพี่มาที่นี่
อืม อ่ะนั่งเลยนะจ๊ะ
อื้อหืออันนี้เลยมด ไหนบอกว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนไง แต่ว่าพาผู้หญิงเข้าโรงแรมเนี่ยนะ เห็นฉันโง่นักหรือไงฮะ ทำได้ยังไงคะทำได้ยังไงทำได้ยังไง
นี่หยุดแอนนี่เลิกมาทีเถอะ
เนี่ยพี่มดนอกใจฉันได้ยังไงฮะ
ก็ฉันเบื่อแกไง ฮะแกนี่ยังโง่จริงนะโง่จริงๆ เปิดร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ราคาถูกก็ถูก ชาตินี้อย่าหวังว่าจะรวยเลย และอย่างจะบอกอะไรให้นะ ตัวแกเนี่ยเหม็นกลิ่นกระเทียมกลิ่นเหงื่อ ฉันน่ะโคตรรังเกียจแกเลยว่าจะบอกให้
คนไม่ได้เหรอคนไม่ได้ก็เลิกไปดิ
แน่นอน เลิกอยู่แล้ว ฉันเจอที่หมายใหม่แล้วเว้ย สวยกว่า สาวกว่า และที่สำคัญนะ มีเงินเยอะกว่าแกด้วย ไปถอยไป
หนูขอโทษ หนูก็แค่อยากตอบแทนพี่ที่พี่ใจดีกับหนู แต่หนูไม่คิดว่าหนูจะทำให้พี่ต้องร้องไห้ พี่อย่าโกรธหนูเลยนะคะ
พี่ไม่โกรธหนูหรอก พี่ต้องขอบใจหนูมากกว่า ที่ทำให้พี่ตาสว่าง หนูจ๊ะ หนูบอกว่าหนูไม่มีบ้านใช่ไหม หนูมาอยู่กับพี่ไหม
จริงเหรอคะ ได้ค่ะได้แล้วหนูเนี่ยจะช่วยพี่ทำงานทุกอย่างเลย
จ้ะ ขอบใจนะ ขยันจังเลยนะ
ก็พี่ให้ที่อยู่ ให้ข้าว ให้งานหนูทำ หนูก็จะต้องทำให้เต็มที่สมกับที่พี่ช่วยเหลือหนูไงคะ
จ้า
แอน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 ช่วยด้วยแอน
พี่มด ทำไมพี่อยู่ในสภาพนี้อะ
ก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันมีเสี่ยเลี้ยงอยู่แล้วอะแอนแล้วเสี่ยมันก็เลยให้ลูกน้องมันมาซ้อมพี่จนพี่อยู่สภาพเนี้ยแอนแอนพี่ขอโทษนะแอนให้พี่กลับมาอยู่เหมือนเดิมนะแอนนะ นะ
อย่าดีกว่าพี่ เพราะว่าตอนเนี้ย ฉันมีความสุขดี ดีกว่าตอนที่ฉันเนี่ยอยู่กับพี่ซะอีก ทอฝัน สมศรีช่วยกันไล่ไอ้ผู้ชายหลายใจคนนี้ออกจากร้านที
แอน
ออกไปบอกให้ออกไปไม่ออกใช่ไหมฮะ
แอน
ออกไป
แอนเฮ้ย
ออกไปนะ
มึงเด็กบ้า
ออกไป ฉันบอกให้ออกไปไง ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ไสหัวออกไปเลย ไป
เฮ้ย
ไป ไป เฮ้ย กลัวตายแล้วเนี่ย
แล้วก็เอาเสื้อผ้าเหม็นๆของแม่ไปด้วย เพราะว่าบ้านหลังเนี้ย ผมจะอยู่กับแฟนของผมสองคน แฟนของผมเนี่ยเขาไม่ชอบกลิ่นคนแก่ เพราะว่ามันเหม็นสาบ
ธันวา บ้านหลังนี้แม่อยู่มาทั้งชีวิต ธันวาแม่ให้แม่อยู่ที่นี่แล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหน
โอ้ยแม่ แม่แก่แล้วอีกหน่อยก็ตาย แม่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ที่นี่ เอา รีบเก็บของสิ แล้วก็รีบไปให้พ้นหน้า แบบนี้พอใจแล้วใช่ไหมจ๊ะ
แม่หนูป้าหิวข้าวขอป้ากินเถอะนะ
ป้าจ๊ะมันสกปรกป้าจะกินเข้าไปได้ยังไง
ป้าไม่มีเงินสกปรกป้าก็กินได้
ถ้างั้นป้ารอแป๊บหนึ่งนะ งั้นป้ากินนี่นะคะ
แม่หนูให้ป้าเหรอ
ใช่ค่ะนี่หนูเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะป้ากินเถอะค่ะ ป้าจ๊ะต่อไปเนี้ยถ้าป้าหิวอ่ะ ก็แวะมาที่ร้านฉัน ถึงร้านฉันจะไม่ค่อยมีลูกค้าแต่ฉันก็ไม่ใจร้ายกับคนแก่หรอกจ้ะ
ขอบใจนะ
ป้า ไม่อร่อยหรอคะ
อืม ก็อร่อยนะ แต่ ถ้าแม่หนูทำให้เค็มอีกนิดนะก็จะดีนะ
แหมป้าไม่มีกินแล้วยังพูดจาไม่ดีอีกนะทำคุณบูชาโทษแท้ๆเลย
ป้าขอโทษนะ แต่แม่หนูอ่ะเชื่อป้าเถอะทำให้รสชาติมันกลมกล่อมอ่ะแม่หนูจะขายดีกว่านี้นะ
งั้นป้าลองไปทำเองไหมฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าป้าเนี่ยจะทำได้เท่าฉันหรือเปล่า เอ้าตามมาสิป้า
กินช้าๆเดี๋ยวติดคอ
ก็มันอร่อยนี่ป้า ป้าฝีมือดีขนาดเนี้ยน่าจะเปิดร้านอาหารนะไม่น่ามาเล่ร่อนแบบนี้เลย
ความจริงอ่ะเมื่อก่อนอ่ะป้าเคยเปิดร้านอาหารเล็กๆอยู่อะจ้า
อ้าว แล้วทำไมป้าถึงมาคุยขยะหาของกินแบบนี้อ่ะ
ขอบใจนะ <laughs>
ข้าวหมูทอดจานหนึ่งค่ะ
ข้าวหมดแล้วจ้ะไว้พรุ่งนี้ค่อยมานะ ป้าขายดี จนส่งเสียลูกชายคนเดียวให้เรียนจบปริญญาตรี อ้าวธันวามาเยี่ยมแม่เหรอลูกเป็นไงออกไปอยู่คอนโดเองอะสะดวกสบายดีไหม
ก็ดีครับ นี่แม่ ผมขอเงินหน่อยครับ
อ้าว ทำไมมาขอเงินแม่อีกล่ะเรียนจบแล้วทำงานแล้วมีเงินเดือนแล้วไม่ใช่เหรอลูก
เงินเดือนนิดเดียวมันจะไปพอกินที่ไหนกันล่ะแม่
ถ้าเงินเดือนที่นี่ไม่ดี ก็หางานใหม่ไหมลูก
พูดอย่างงานมันหาง่ายๆอะแม่
ถ้าอย่างนั้นลูกก็ต้องพยายามถ้าแม่ตายไปแล้วลูกจะอยู่ยังไง
ก็ที่ทำงานมีแต่คนจบนอกแต่ผมเนี่ยจบปริญญาตรีที่เมืองไทย ผมว่าเป็นได้แค่ลูกกระจอกเขา แม่ก็ส่งผมเรียนเมืองนอกสิ
โอ้ยมันเกินกำลังแม่อะแม่ส่งไม่ไหวหรอกลูก
งั้นแม่ขายร้านซะแล้วก็เอาเงินมาให้ผม
ขายร้านแล้วลูกจะเอาเงินไปทำอะไร
ผมไม่อยากเป็นลูกจ้างแล้วนะ ผมจะไปเปิดร้านอาหารหรูๆถ้าแม่อยากให้ผมรวยก็เอาเงินมา
อย่าบอกนะว่าป้ายอมอ่ะ
พอป้าเป็นแม่ในเมื่อลูกขอป้าก็ให้ อีกอย่างหนึ่งอ่ะป้าก็คิดว่าขายร้านแล้วก็ยังเหลือบ้าน ป้าก็เลยไปเปิดร้านที่หน้าบ้านนะจ๊ะ
แล้ว ทำไมตอนนี้ถึงเป็นแบบนี้อะป้า
ต่อมา ลูกป้าเขาก็พาเมียเข้ามาอยู่ด้วย แล้วเมียเขาก็บอกว่าเขาเหม็นสาบป้า เขาก็เลย
ไล่ออกจากบ้านเหรอ โห เลวเนรคุณที่สุดเลยอะคนหนักกตัญญูไล่แม่ออกจากบ้านแบบนี้ได้ยังไงอะ
ป้าผิดเองที่เลี้ยงเขามาไม่ดี
ไม่ใช่หรอกป้าคนบางคนเนี่ยอบรมสั่งสอนกันแทบตายก็ไม่ได้ดี ป้าจ๋า ป้าอย่าร้องเลยนะ ฉันเชื่อนะ คนแบบเนี้ยจุดจบอะไม่มีใครได้ดีหรอกป้า เอางี้นะป้าในเมื่อป้าไม่มีที่อยู่เนี่ย ป้ามาอยู่กับฉันนะมาเป็นแม่ครัวให้ร้านของฉันเผื่อว่าร้านฉันเนี่ยจะขายดีกับเขาบ้าง ตกลงไหมป้า
ตกลงจ้ะป้าจะทำอาหารให้สุดฝีมือเลย
แหวะเค็มปี่เลยทำเกลือหกหรือไงเนี่ย
ทำไมเป็นแบบเนี้ย
เมื่อกี้คงเผลอหยิบขวดเกลือแทนขวดน้ำตาลนะคะ
เปิดร้านอาหารซะใหญ่โตแต่ทำอาหารไม่เป็นเนี่ยนะ
เดี๋ยวผมไปทำให้ใหม่นะครับ
ไม่ต้องฉันไม่กินละ
อ้าวไม่จ่ายเงินเหรอคะ
นี่ยังจะให้ฉันจ่ายอีกเหรอ
ไหนเธอบอกว่าทำอาหารเป็นไง ทำไมถึงโง่แบบเนี้ย
นี่พี่อย่ามาด่าฉันนะ ถ้าพี่เก่งนักพี่ก็เข้าครัวไปทำเองสิ
ฉันทำเป็นซะที่ไหน
ไหนพี่บอกว่าแม่พี่ทำอาหารอร่อย พี่ไม่เรียนรู้มาบ้างเลยเหรอ
ฉันเคยทำซะที่ไหนล่ะ โอ้ย เอาไงดีวะ ถ้าเป็นแบบนี้มีหวังก็ได้ปิดร้านแน่
จะไปยากอะไรล่ะพี่ ก็แค่จ้างเชฟแพงๆ ให้มาทำอาหารให้ก็หมดเรื่อง
ฉันไม่มีเงินแล้ว เงินที่ได้จากแม่เนี่ยฉันก็เอาไปแต่งร้านหมดแล้ว
งั้นพี่ก็ไปกู้ธนาคารสิ
เออ จริงด้วย เมียพี่นี่ฉลาดที่สุดเลย
นี่ส่วนของป้าจ้ะ
ทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะ
1 เดือนที่ผ่านมายอดขายร้านของหนูอะมากกว่าที่หนูทำเองตั้ง3 เดือนรวมกันเนี่ยป้า ถ้าไม่ได้ป้านะป่านเนี้ยร้านของหนูอะล้มละลายไปแล้ว ต่อไปนี้ป้าคือหุ้นส่วนของหนูนะไม่ใช่ลูกจ้างอีกต่อไปจ้ะ
โอ้ยไม่เอาหรอกป้าขอแค่เงินเดือนก็พอ
งั้นต่อไปนี้กำไรหักค่าใช้จ่าย ป้าเอาไป 30% ส่วนหนู 70 แบบนี้โอเคไหมคะ
ดีดีดีแบบนี้ก็ได้ตกลงจ้ะ
นี่ค่ะ
นี่ จะไปไหนอ่ะ
ฉันก็จะไปหาผัวใหม่น่ะสิ
นี่เธอ
พี่ล้มละลายหมดตัวแบบเนี้ยจะให้ฉันกัดก้อนเกลือกินหรือไงฉันไม่เอาด้วยหรอก
เดี๋ยวก่อนสิ สตางค์ สตางค์ โถ่ย
พนมเป็นไงมั่งไหวไหมกินน้ำก่อนลูก อ่ะกินน้ำก่อนลูก
แม่ แม่จริงๆด้วยอะ
ธันวา
แม่ แม่ช่วยผมด้วย ผมหมดตัวแล้วอะ ผมลงทุนทำร้านอาหาร แต่ว่าผมขายไม่ได้ ผมก็เลยจ้างเชฟ แต่เมียผมมันไปทะเลาะกับเชฟจนเชฟเขาลาออกเลยอะแม่ แล้วร้านผมก็ขายไม่ได้เลย ผมต้องขายร้านขายบ้านเพื่อไปใช้หนี้อะ แล้วเมียมันก็ทิ้งผมไปอะแม่ ผมไม่เหลืออะไรแล้วแม่
นี่แกขายบ้านไปแล้วเหรอ
ก็ผมต้องใช้หนี้ธนาคารเนี่ยแม่ แม่ครับแม่ดูมีเงินอะ แม่ช่วยผมด้วยสิให้ผมอยู่ด้วยนะแม่นะครับแม่แม่ช่วยผมนะแม่
ป้าคิดดีๆนะลูกป้าทำกับป้าขนาดนี้แล้วอ่ะป้ายังจะช่วยลูกป้าอีกเหรอ ป้าก็แก่แล้วป้าควรมีชีวิตเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อลูกอกตัญญูคนนี้
ปากดีนะ
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อย่าทำร้ายหนูบิวนะ
แม่ แม่ตีผมทำไมเนี่ย
ก็แกจะทำร้ายผู้มีพระคุณของฉัน
นางเนี่ยเหรอผู้มีพระคุณอ่ะ
ใช่ เขาคือคนที่ช่วยฉันตอนให้ฉันโดนลูกชายคนเดียวไล่ออกจากบ้านไง แกไปซะแล้วไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีกความเป็นแม่เป็นลูกขาดกันตั้งแต่วันที่แกโยนกระเป๋าเสื้อผ้าฉันออกนอกบ้านแล้ว
แม่ แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงอะ
ออกไปได้แล้ว ถ้าแกไม่ออกไปเนี่ยฉันจะโทรเรียกตำรวจมาไปสิ ไป
เออ ฉันไปก็ได้ แล้วแม่จะเสียใจ
ป้าดาไม่เสียใจหรอกป้าดาดีใจด้วยซ้ำที่ลูกทรพีอย่างแกเนี่ยออกไปจากชีวิตสักที ไป ป้าดา ป้าดาอย่าเสียใจเลยนะคะ ที่ผ่านมาป้าดาทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้ว ต่อไปเนี้ยให้เขารับผิดชอบชีวิตเขาเอง ถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ย มันก็เป็นเพราะตัวเขาไม่ใช่เพราะป้า